เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้มาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย โดยคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปีผลิต หกห้าทับหกหก ฉบับอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ที่จะปิดรอบการคำนวณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขนี้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล ได้ใช้วางแผนเพื่อบำรุงรักษาอ้อย ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด และการสำรองเงินล่วงหน้านะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดส่งกำลังใจให้แอดโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาดูราคาอ้อยขั้นต้นที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันที่ สิบ ซี ซี เอส นะคะ ค่าความหวาน หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาอ้อย หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทต่อตันต่อ ซี ซี เอส ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายเฉลี่ยที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดสี่หนึ่ง บาทต่อตันที่ สิบ ซี ซี เอส เขตที่ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายน้อยที่สุดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหกห้า บาทต่อตัน เขตที่ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายมากสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อตันนะคะ ราคาอ้อยอย่างเป็นทางการปี หกห้าทับหกหก ทุกเขตราคาอ้อยขั้นสุดท้ายสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้น เงินรายได้จะใช้ราคาอ้อยเขตที่ส่งอ้อย และค่าความหวานอ้อยเฉลี่ยของชาวไร่แต่ละรายจะไม่เท่ากันนะคะ หมายเหตุนะคะ สถานการณ์และแนวโน้ม ราคาน้ำตาลในตลาดโลกปีถัดไปยังสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ คาดการราคาอ้อยปี หกหกทับหกเจ็ด มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัน ที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส อัปเดตราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี หกห้าทับหกหก นะคะ ฉบับอย่างไม่เป็นทางการซึ่งจะปิดรอบการคำนวณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ